สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้บ่าวกวางบ่ได้ไปทำงานหรอกพี่น้องบ่าวกวางมานั่งอัดรถในคลิปเลยครับ ก่อนที่บ่าวกวางยังไม่เฮ็ดคลิปนี้บ่าวกวางเนี่ยทำการให้ขึ้นไลฟ์สด ทักทายเพื่อนๆทุกๆท่านเมื่อตะกี้นี่ครับผมผ่านมาเมื่อกี้นี่ วันนี้บ่าวกวางก็เลยจะ มาทำคลิปยาวครับพี่น้องครับสิบห้านาทีพี่น้องครับตอนนี้ก็สตาร์ทรถ ครับสตาร์ทรถเปิดแอร์เย็นทวนๆนะครับผมแล้วก็ขึ้นกระจกหมดบ่ให้ได้รับ เสียงเข้ามาครับเสียงที่หลุดลอยเข้ามาเพราะว่าบ่าวกวางก็ระวังเรื่องเสียงเพราะว่าเรายังเรายังเป็นมือใหม่อยู่ครับผมเรายังเป็นมือใหม่เรายังเป็นช่องใหม่อยู่ครับเราต้องระวัง เสียงต่างๆบางที คือความเป็นต้นฉบับเรามัน มันมันจะน้อยบางทีเราอาจจะเกิดปัญหาเรื่องเรื่องเกี่ยวกับเสียงอะที่ไม่ใช่เป็นเสียง คือพูดง่ายคือทุกแพลตฟอร์มเพิ่นมีกฎกติกาเหมือนว่าบางครั้งอาจจะมีมีเสียงลอยเข้ามาเป็นเสียงรบกวนประมาณนี้เสียงดังแรงเสียงตีค้อนตีตะปูเสียงสังกะสีดังใกล้ๆเข้ามาประมาณนี้พี่น้องหรือเสียงรถยนต์แล่นไกล ประมาณนี้ครับผมอาจจะเป็นการ รบกวนเพื่อนๆได้ที่เขามาชม คลิปนี้ประมาณนี้ครับผมระบบเพิ่นอาจจะบังเข้าไว้อาจจะโดนปิดปิดกั้นได้ครับบ่าวกวางก็เลยพยายามเฮ็ดเสียง ให้แบบว่า ให้แบบเงียบให้เงียบมากที่สุดนะพี่น้องเนาะเพราะว่านี่แหละครับผม ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับผมถ้าได้อยู่แบบว่า สถานที่แบบว่าบ่มีเสียงรบกวนอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นแบบ อ่า เป็นธรรมชาตินะพี่น้องเนาะครับผมเป็นธรรมชาติประมาณนี้หรือว่าบ้านอยู่ใกล้ต้นไม้หลายคือบ่ไม่มีรถวิ่งผ่านเนี่ยแบบนั้นเนี่ยจะสุดยอดมากๆเลยครับผมเพราะว่ามันมันจะเป็นเสียงต้นฉบับที่ที่มีคุณภาพแต่ถ้าเกิดว่า เราทำคลิปออกมาแล้วมีเสียงลอยเข้ามาอย่างเงี้ยมันจะเป็นเนื้อเขาเรียกว่ามันจะ เป็นไอ้เนื้อหาที่ไม่ค่อยได้คุณภาพเพราะว่า คือบอกง่ายคือเราบางทีมีเอาสมมติว่ามีมีเหมือนคนมานั่งร้องเพลงที่มีมีรถวิ่งผ่านผ่านเราจะเขาจะเสียอารมณ์มาพี่น้องแม่นบ่ครับผมลักษณะนั้น เอ ไอ เอ ไอ เพิ่นจดบันทึกเบิดเด้อพี่น้องครับผม จดบันทึกมันมันบันทึกไว้หมดว่าไม่ว่าจะคำพูดคำจาเราไม่ว่าจะเป็นสิ่งรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเนื้อหา สภาวะต่างๆของเขาเรียกว่าที่อยู่หลัง หลังกล่องเฮาครับผมไม่ใช่ว่าเขาจะดูเฉพาะผิวหน้า เฮา อย่างเดียวได้พี่น้องครับผมระบบเขาจะสแกนหมดนะครับที่อยู่ใน กล้องครับผมไม่ว่าจะเป็นแผ่นหลังกล้องประมาณนี้ครับผมเขาอาจจะสื่อไปถึงไปติด สื่อไปถึงเกี่ยวกับสถานการณ์สิ่งรอบข้างมีเนื้อหาอะไรบ้างครับผมไม่ไม่ว่าไม่ว่าจะมาจะมาตามภาพไม่ว่าจะมาตามตามเสียงนะพี่น้องเนาะตามเสียงลอยเข้ามาเราก็ต้องพยายามทำคลิปนั้น ให้มีความเป็นต้นฉบับสูงแล้วก็ ให้อยู่ในในกฎในกติในกติกาจะประมาณนี้นะเพื่อนทุกท่าน ครับบ่าวกวางก็จะมีเรื่องเล่าดีๆมาฝาก เขาเรียกว่าเพื่อนๆมือใหม่เหมือนกับบ่าวกวางเลยจากประสบบ่าวกวางที่ทำช่องนี้มานะครับผมพี่น้องได้ประมาณยี่สิบสามมื้อยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่วันเนี่ยนะว่าบ่าวกวางได้แบบว่าลงคลิปแบบประจำอ่ะ ตั้งแต่วันที่สิบห้าหรือสิบหกนี่แหละพี่น้องมื้อนี้ก็เข้าย่างเข้าสู่วัน อีกไม่กี่มื้อเนาะเอ้ยแสดงว่าอีกไม่กี่วันก็จะครบเดือนเลยพี่น้องเพราะว่าบ่าวกวางลงลงคลิปประมาณวันที่สิบห้ามื้อนี้ก็วันที่ วันนี้วันที่เก้าใช่ไหมครับวันที่เก้าหรือวันที่สิบแสดงว่าก็เหลือประมาณประมาณประมาณอาทิตย์ตีไปอาทิตย์หนึ่งครบอีกอาทิตย์หนึ่งก็จะครบหนึ่งเดือนเต็มนี่แหละครับผมบ่าวกวางคิดจังไดที่ ตอนนี้ยอดซับบ่าวกวางก็ขอขอบพระคุณ พี่ๆเพื่อนทุกๆท่านนะครับผมที่มาต่อเติมหลังคาให้ครับที่เอาขนมมาให้จนว่าบ้านบ่าวกวางตอนนี้ก็คือยอดซับบ่าวกวางก็ว่าง่ายคือตามกฎกติกาเนี่ยว่าง่ายก็คือต้องประมาณหนึ่ง หนึ่งพันซับเนาะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็ มาครึ่งทางแล้วของของยอดซับก็คือหมายถึงก้าวแรกเนาะครับผมพี่น้องครับผมก็ประมาณหาเป็นขึ้นเป็นโจรห้าร้อยเลยพี่น้องครับผมก็ขอขอบพระคุณ ทุกๆการรับเขาเรียกว่าทุกๆการติดตามเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนกันเรื่อยมาครับผมต่างคนต่างซอยกันเลยพี่น้องสำหรับไอ้ครีเอเตอร์ยูทูบเบอร์ อ่าอย่างพวกเราเนาะพี่น้องครับผมไม่ว่าจะท่านจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าถึงแม้ว่าเราจบออกไปแล้วครับผมเราผ่านกฎผ่านเกมไปแล้วยังไงเราก็ต้องมาทำกิจกรรมร่วมกันคือเก่าพี่น้องเราต้องมาทำกิจกรรมร่วมกันคือมีอะไรบ้างหนึ่งเวลาเราเปิดการทำการไลฟ์สดเลยครับด่านแรกเราต้องมาสนับสนุนกันเราต้องมาสร้างปฏิสัมพันธ์มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ดีๆมาเล่าสู่กันฟังเหตุการณ์วันนี้เราไปเจอเหตุการณ์อะไรมาบ้างครับผมไม่จำเป็นต้องมีเหตุการณ์เกี่ยวกับการมาสร้างตัวตนในแพลตฟอร์มนะพี่น้องเหตุการณ์เกี่ยวกับขอให้มีประโยชน์กับเพื่อนเพื่อนมนุษย์ด้วยด้วยกันพี่น้องไม่ว่าท่านจะทำกิจกรรมอะไรครับผมพี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านหลากหลายอาชีพนะพี่น้องเราหมดคนทั่วโลกนะพี่น้องครับเราไม่ได้พูดเฉพาะเฉพาะภายในประเทศเรานะพี่น้องไม่ได้พูดเฉพาะภายในประเทศเราเราพูดถึงคนคนทั่วโลกเพราะว่า ไลฟ์ไลฟ์สดของเราคลิปสั้นของเราคลิปยาวของเรานี่คือโดนนำส่งออกหมดเมื่อช่องของเรานี่ค่าการเข้าถึงดีขึ้นพี่น้องครับผมผมเชื่อว่าจังสันครับผมนี่แหละเขาเรียกว่าเป็นการแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนหลายๆอย่างแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแลกแลกแลกเปลี่ยนการทำมาหากินแลกเปลี่ยน ความเป็นจริงประมาณนี้ครับผมพี่น้องนี่แหละคือว่า สมมุติว่าบ่าวกวางเขามาระยะปั๊บบ่าวกวางเห็นในที่บ่าวกวางทำคลิปช็อตลงประมาณวันละช่วงวันแรกเลยผมช่วงวันแรกวันที่สิบห้า สิบหกบ่าวกวางอัดคลิปช็อตคลิป ช็อตสั้นหรือว่าคลิปช็อตน้องว่าบ่าวกวางกับลิ้นยี่พันแล้วนี่พี่น้อง ประมาณห้าคลิปต่อวัน บางวันน่ะ สิบคลิปก็มีครับผมสิบคลิปมีมีมีอยู่ประมาณสามวันว่า สองสามวันบ่าวกวางตอบคอมเมนต์มาท่านบัดนี้บ่าวกวางก็เลยลดลงมาเหลือห้าห้าห้าคลิป บางวันก็หกคลิปห้าคลิปอยู่ประมาณนี้อย่างไม่ลงเลยก็สามคลิปอย่าให้ต่ำอย่าให้ต่ำก็สามคลิปคลิปช็อตพี่น้องเห็นเพราะว่ารุ่นพี่บอกว่าทำคลิปช็อตลงเยอะๆแล้วคลิปช็อตเราอ่ะ มันจะช่วยในเรื่องของการคือแบบลูกเรือมันจะตามมาพี่น้องครับผมหลังคาบ้านเขาจะตามมาจากคลิปกับมี่ไม่ใช่ว่าเราจะตามหา หลังคาบ้านจากการไลฟ์สดอย่างเดียวบ่ได้เด้พี่น้อง เราต้องมีให้หลังคาบ้านมาตามคลิปเรานี่ มันจะมีประสิทธิภาพเลยพี่น้องครับแสดงว่า เอ ไอ เขานำส่งไปให้เพื่อนใหม่ๆมาให้เราไม่ว่าจะเป็นคลิปยาวคลิปสั้นเขามามาคอมเมนต์ใต้คลิปเราแล้วเราก็ต้องกลับตรงนี้สำคัญเลยครับผมบ่าวกวางให้ความสำคัญเลยเมื่อเพื่อนท่านใดเนี่ยที่มามาเติมหลังคาให้บ่าวกวางครับผมไม่ว่าท่านไม่ว่าเพื่อนท่านนั้นจะเป็นตัวจริงตัวปลอมไหมว่าไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ก็ตามบ่าวกวางกลับไปติดตามก็พี่น้องขนาด เอฟ ซี บ่าวกวางก็ติดตามเด้บ่ได้ไปติดตามเฉพาะตัวจริงอย่างเดียวเด้แล้วเพื่อนๆบางท่านนี่เก่งนะบางบางบางท่านนี่ก็คือเขาเรียกว่าเอ่อเอา เอฟ ซี เปิด เอฟ ซี มาแต่เมื่อเวลาเราเราแตะเข้าไปตรงบ้านของ เอฟ ซี อ่ะบางท่านเขาอาจจะมีการเขาเอิ้นว่าแปะลิงก์บ้านหลักไว้พร้อมพี่น้องอันบ่าวกวางบ่าวกวางกำลังศึกษาอยู่ว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับอันนี้ในเป็นเรื่องของของของอนาคตเนาะครับผมดีเด้ครับผมเอาลิงก์ไปวางไว้อยู่ตรงไอ้หม่องหม่องช่อง เอฟ ซี เพราะเพื่อนๆเข้าไปเพื่อนเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับผมเพื่อนๆบางท่านอาจจะเอาบ้านใหญ่มาบางท่านก็อาจจะผ่านมาหมายถึงผ่านกฎผ่านเกณฑ์แล้วหลายบ้านอย่างเงี้ยผ่านบางท่านโอ้ยสามบ้านก็มีนะสมมติว่าเป็นอันนี้คือเป็นเป็น เอฟ ซี ไหมครับผมพอเราแตะเข้าเข้าไปตรงในบ้านของ เอฟ ซี เราไปเจอเราไปเจอบ้านหลักบ้านจริงๆอ่ะอีกอีกประมาณสามหลังก็มี สามสี่ หลังมือเรียงมาเลยครับ สามสี่ ช่องโอ้ยเสียงว่านี่เป็นช่องจริงแต่ละช่องโอ้ผู้ติดตามเป็นหมื่นพี่น้อง สองหมื่น สามหมื่น ก็มี เจ็ดพัน แปดพัน สองพัน ก็มีเรียงกันเลยแสดงว่าเพจที่เพื่อนๆเอามาปักไว้ให้เป็นบ้านหลังนั้นน่าจะผ่านกฎผ่านเกณฑ์แล้วสำหรับรุ่นพี่เนาะเขาก็เข้าไปวางขนมไว้ครับผมแล้วก็กดเขาเรียกว่าเติมหลังคาไว้ประมาณนี้ครับผมขอชมไปชมคลิปดูหนังสั้นหนังยาวให้เดี๋ยวเพื่อนๆของที่เพื่อนมาแจกขนมอ่ะเพื่อนเวลาแบบเพื่อนๆพี่ๆรุ่นพี่เขาไปไล่ตอบคอมเมนต์เพื่อนก็จะเห็นคอมเมนต์เขาว่างไปเพื่อนกลับมาให้คือเก่าพี่น้องกลับมาหมดผมเชื่ออย่างนั้นรุ่นพี่กลับมาหมดเด้อพี่น้องครับผมจะเป็นยูทูบเบอร์สำหรับมือใหม่ครับผมเนี่ยครับว่างแล้วดูคลิปให้จบไม่ต้องแล้วคลิปแต่ละคลิปเนี่ยก็ส่วนใหญ่บ้านแดงอ่ะคลิปจะยาวอยู่แล้วเพื่อนๆทุกๆท่านคลิปยาวเลยครับผมหาคลิปหนึ่งนาทีสองนาทีนี่จะไม่ค่อยมีเลยมันจะไม่เหมือนแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มบ้านอื่นหรือว่าเอาจะเปรียบเทียบง่ายก็คือแบบเหมือนกับบ้านบ้านฟ้าคลิปส่วนใหญ่ก็คือสามนาทีครับในที่กว่าสองนาทีสามนาทีจะอยู่ประมาณนี้ถ้าไม่ใช่ช่องใหญ่ๆดังๆในทำคลิปในแนวลักษณะเป็นเป็นการละครหรือว่าเป็นเป็นเหมือนในซีรีส์เป็นการละครอ่ะเป็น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 ละครแบบพื้นบ้านพื้นเมืองจะประมาณนี้ครับผมอันนั้นก็จะเป็นเจ็ดนาทีแปดนาทีแล้วแล้วแต่ของช่องนะพี่น้องเนาะแต่เป็นถ้าเกิดว่าช่องแบบที่ไม่ค่อยดังมากที่ไม่ใหญ่มากส่วนใหญ่นะถ้าเป็นบ้านฟ้าเขาจะทำแค่สามนาทีพี่น้องเฮ็ดยาวหลายคือเพื่อนๆเบิ่งมาจบพี่น้องครับผมเพื่อนๆดูไม่จบก็คือถ้าเกิดเป็นเพื่อนที่สร้างตัวตนมาด้วยกันน่ะก็ไม่ใช่ปัญหาส่วนใหญ่ก็ดูกันเกือบหมดนั่นแหละไม่ดูบ้างก็มีเราก็ไม่ไม่รู้เนาะว่าเพื่อนๆท่านใดไปรับชมให้เราบ้างแต่ถ้าถ้าเป็น ถ้าถ้าสมมติว่าคลิปยาวจนเกินไปนะพี่น้องครับผมยิ่ง เอ ไอ เขาไม่ค่อยนำนำนำส่งออกไปทั้งทั้งด้านนอกโอกาส การเข้าถึงของคลิปคลิปนั้นนี่จะน้อยน้อยมากๆครับบอกไงคือจำนวนการรับรับชมดูไม่จบเยอะบัดนี้ ยอดเหรียญมันก็เลยบ่ขึ้นบัดนี้เพื่อนๆบางท่านอ่ะมามาบ่นกันเนี่ยทำไมทำคลิปลงทุกวันทุกวันทำทันทำมาเป็นอาทิตย์แล้วยังกินไข่ต้มอยู่ประมาณเป็นอาทิตย์แล้วครับผมมันนี่แหละเขาเรียกว่ามันขึ้นอยู่กับเนื้อหาของคลิปเฮาพี่น้องว่าช่องเราไม่ปังและทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่ระบบด้วยพี่น้องเนาะผมว่ากวางเซียเลยครับขึ้นอยู่กับระบบเพราะว่าทุกแพลตฟอร์มเสมอเนี่ยครับผมมันเป็นในเรื่องของธุรกิจไปแล้วพี่น้องครับผมมันเป็นในเรื่องของธุรกิจไปแล้วเราก็ต้องยอมรับกฎกติกาว่าเพิ่นที่อ่า เขาเรียกว่า ยอดเหรียญดีบ่ดีขึ้นอยู่กับเจ้าของเพิ่นว่าเพิ่นได้เขียนโปรแกรมไว้เรียบร้อยพี่น้องเฮาก็ไปเว้าหลายก็บ่ได้ครับมันจะผิดกฎผิดเกณฑ์มันจะละเมิดเราก็ก็ต้องยอมรับในณจุดนี้ด้วยอย่างนี้ว่ากวางก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆช่องคือเก่าพี่น้อง เว้าหลายบ่าวกวางคอแห้งขอจิบน้ำก่อนพี่น้อง นั่งอัดรถนั่งอัดคลิปในรถมันก็เป็นมันก็ดีอย่างนึงครับ นั่งอัดรถนั่งนั่งอัดคลิปในรถเนี่ย มันก็จะประมาณนี้แหละครับ เสียงมันก็จะดีหน่อยนึงเพราะว่าไม่มีเสียงลอดออกมา เนี่ยบ่าวกวางแก้ปัญหาโดยวิธีนี้นะพี่น้อง สิบห้านาทีเพราะว่าก็ยังมีเพื่อนๆมารับชมย้อนหลังให้อยู่ครับก็นี่แหละบางทีอ่ะ เอ ไอ เขานำส่งอ่ะนำส่งคลิปของเราไปอ่ะ แล้วคลิปของเราอาจจะมีเนื้อหาที่อาจจะมีประโยชน์ กับเพื่อนๆครับผมในบางกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มตามตามที่เนื้อหาที่เราเราพูดออกไปสื่อไปนะเพื่อนๆกลุ่มนั้นอาจจะได้ประโยชน์ตรงจุดนี้ได้นี่เขาก็พยายามนี่แหละมาแลกเปลี่ยนมาเล่าสู่กันฟังอันไหนข้อข้อไหนดีก็มาเล่าสู่กันฟังข้อไหนที่เราไม่ควรทำเราก็มาเล่าสู่กันฟังเราอย่าไปทำลักษณะนี้ลักษณะนั้นจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆทุกๆคน บ่าวกวางขอขอบพระคุณมากๆนะครับที่มาชมคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณลุงคุณป้า คุณน้าคุณอาคุณพี่คุณน้องครับผมตัวน้องบ่าวกวางอ่ะ ประมาณสี่สิบกลางๆพี่น้องครับผมครับอายุของบ่าวบ่าวกวาง เริ่มที่เทาเลยพี่น้อง <laughs> ผมก็สองสีเลยครับบ่าวกวางเลยได้ถอดถอนออกเรื่อยอยู่ครับให้ลูกสาวถอนออก แต่ผมเชื่อได้ว่าส่วนใหญ่เนาะ แพลตฟอร์มลักษณะ เนี่ยบ้านแดงอ่ะยูทูบเบอร์หรือว่าเป็นบ้านฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่นะ หมายถึงเปิดหมวดอาชีพนะผม วัยรุ่นเขาบ่ค่อยเฮ็ดกันผมสังเกตมาแล้วคนหนุ่ม คนหนุ่มจะไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยชอบทำกันเพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ค่อยมีความอดทนนะพี่น้องเนาะส่วนใหญ่เนาะส่วนใหญ่เลยครับผม ไม่ค่อยมีความอดทนถามว่ามีไหมคนหนุ่มคนมาเล่นมีครับแต่แต่น้อยครับผมน้อยน้อยมากๆครับพี่น้อง ส่วนใหญ่เป็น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 ผู้ใหญ่กันหมดแล้วโดยเฉพาะ ประมาณ ประมาณ สามสิบ ปลายหา สี่สิบ เทิร์นนี่เล่นหลายพี่น้อง จนว่าฮอดหลัก หกสิบ ห้าสิบ ปลายหา หกสิบ แฮ่งหลายแฮงพี่น้องครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็น่ารักนะครับผม ผมว่าน่า น่า น่า น่ารักดีมากๆทุกท่าน เป็นแพลตฟอร์มที่เพิ่นแบบเขียนขึ้นมาเนาะ ให้แบบว่าให้สามารถ ไม่ใช่ว่าปกติเราก็เล่นโทรศัพท์กันอยู่แล้วเนาะ ทุกแพลตฟอร์ม เราก็เล่นโทรศัพท์ทั้งเติมอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นทั้งนี้พี่น้องเอ้ย มันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเนาะ สู้ให้เรามาเล่นแล้วเรายังมีแบบว่าได้รู้จักเพื่อนมากขึ้น เราสามารถสร้างรายได้ในอากาศได้ประมาณนี้ครับ บ่าวกวางว่าดีสุดยอดมากๆครับผม ขอให้เราไม่บ่ขี้คร้าน ว่าง่ายครับผม ไม่ขี้ ไม่ ไม่ขี้คร้าน หมายความว่าคือ ขยันโพสต์ประมาณนี้ครับ ขยันโพสต์ ขยันในการเรียนรู้สิ่งต่างๆ จากไหน จากเพื่อนๆด้วยกันนี่ครับ อันไหนที่เราไม่รู้ อันไหนที่เราไม่รู้ เราอาจจะเคยเจอปัญหาสถานการณ์ลักษณะนี้มา เราก็มาเล่าสู่กันฟังครับผม เพื่อนๆท่านนี้อาจจะเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้แล้วแก้ แล้วทำเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้แล้วเคยไปแก้ไขแล้วมันได้ผลเนี่ย ประมาณนี้เราก็มาเล่าสู่กันฟังครับ เราก็จะได้เก่งไงพี่น้อง เราก็จะได้เก่ง เพราะว่า อ่า อ่า เขาเรียกว่าการเรียนรู้นี่ไม่มีคำว่าสาย หรืออีกอย่างหนึ่งครับผมอ่ะ มันบ่มีในตำรับตำราเลยพี่น้อง ในการสร้างตัวตัวตน มันเป็นส่วนใหญ่ที่มาประสบ ที่ที่มาเรียนรู้ส่วนใหญ่มันเป็นประสบการณ์นะครับผม ประสบการณ์จากรุ่นพี่ รุ่น รุ่น รุ่นพี่มาเล่าสู่กับรุ่นน้องฟังประมาณนี้ครับผม ส่วนใหญ่รุ่นพี่เพิ่นก็จะเจอเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างมากมากมาก่อนรุ่นน้อง รุ่นน้องที่เพิ่งมาสร้างตัวตนประมาณนี้ผมอาจจะยังไม่เจอเคสลักษณะนั้นเล่นไปสักระยะ เล่นไปสักระยะหนึ่งเราเจอลักษณะนี้เจอประสบการณ์นี้คือจะจะยังไม่ค่อยเจอหลายปานใดแต่ถ้ากับแบบพี่ๆรุ่นพี่ที่ผ่านมาแล้วที่เคยเล่นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเล่นมานานแล้วหรือว่าเคยสร้างตัวตนมาลักษณะนี้แล้วประมาณแต่ละท่านจะประสบการณ์จะบ่คือกันเฮาก็มาเล่าสู่กันฟังได้พี่น้องเว้าไปเว้ามาก็สิบสี่นาทีเลยพี่น้องจักหน่อยหนึ่งบ่าวกวางก็ทำการจบการแสดงเลยครับผมบ่าวกวางก็สิปล่อยคลิปนี้ทันทีเลยครับขอบพระคุณพลังบวกขอบพระคุณพลังใจขอบพระคุณคุณลุงคุณป้ามากครับขอบพระคุณเพื่อนๆและขอบพระคุณท่านผู้ชมมากๆครับที่มารับชมชมคลิปนี้ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์จังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้กับห้องน้อยๆห้องตะมุตะมินะครับเนี่ยได้ครับเพื่อนๆทุกท่านก็ยังไม่ได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์อะไรหรอกครับพี่น้องก็อยู่ในช่วงระหว่างแบบสร้างตัวตนกำลังอยู่ในช่วงการเก็บหลักกิโลหรือว่าจำนวนการรับชมเพียงประมาณพี่น้องหรือว่าจะเป็นยอดซับขอบพระคุณทุกๆยอดซับนะครับวันนี้บ่าวกวางชาแนลขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ